ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
บอกว่าเป็นคนใต้เนี่ยแหละแล้วก็ตัดสินใจเข้าสู่กรุงเทพ
ค่ะ ก็เหมือนตอนนั้นเราก็มาเรียนด้วย ตอนนั้นก็เรียนโทด้วย แล้วก็เล่นละครไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนตอนนั้นเรียนโทเจอกันนู่นนี่นั่นแล้วก็
เอาไปเจอกันที่ปริญญาโท
ใช
เจอ่กันเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะนางไม่ได้เรียนด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็เก็บเงินทำถ่ายละครมาตลอดเวลา10
อืม
ป
เห็นีว่าทำงานทุกวัน
อยู่หน้าจอตลอดเวลา แล้วก็ทำงานเก็บเงินทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือได้ตังค์ก็รับอะเนาะ
ใช
ใช
เหมือ่นต่อนนั้นเราไม่ได้ซีเรียสว่าแบบจะต้องอะไรยังไงคือผู้จัดให้โอกาสก็แบบ
เหมือนกัน อืมอืมอืมไม่มีเหนื่อยอะเนาะ
รับเลย
เราก็รับอะไรอย่างเงี้ย
รับอืม
ที่ทำงานหนักขนาดนั้นเพราะว่าแม่
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นอ่ะ บ้านเราโดนยึดเนาะ ถ้าพูดตอนนี้ก็ชิวๆแล้วแหละ แต่ตอนนั้นก็ดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สมัยเราเด็กๆอยู่
ใช่ เราก็คิดว่าเราต้องทำงานเก็บเงินไปแบบช่วยแม่ให้ได้ ตอนนั้นอ่ะคือเล่นละครได้ตังค์ปุ๊บ โอนเงินไปให้แม่เปิดร้านขายของชำเล็กๆ
อืม
30,000 40,000ก็คือแม่ก็ซื้อของได้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อยๆหาตังค์เติมเข้าร้านแม่อะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีห้างใหญ่ ๆ ที่พัทลุง แม่เขาก็พอจะกินอยู่ได้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกรีดยาง คือเป็นห่วงเขาว่าคือเขากรีดยางกลางคืนนะตี 2ตี 3อ่ะ
อืมเอาแล้วเห็นบอกว่าที่บอกว่าบ้านที่นู่นโดนยึดตอนนั้นโดนยึดแล้วคุณแม่อยู่ที่ไหน
ค่ะ นางต้องย้ายไปมูฟไปอยู่บ้านแบบในสวนยางเล็กๆ เป็นแบบ คล้ายๆสหกรณ์ก่อนอะคล้ายๆเหมือนไปขายของในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กรีดยางไปด้วยขายของไปด้วยค่ะพอเริ่มขายดีขึ้น คือเนยก็โอนเงินซื้อของเติมก็บอกว่าแม่อย่ากรีดแล้วนะ เพราะว่าแบบอันตรายอะไรอย่าง
ห่วง อันตราย
เพราะต้องตื่นตั้งแต่ตี
เงี้ย
3ตี 4ไปกรีดยาง
ใช่แล้วเขาก็ไม่มีเวลาเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นแม่ขายของแล้วนางก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้
จนในที่สุด จนวันนี้เนยสามารถซื้อบ้าน
จนแบบว่าไม่ต้องให้แม่ทำงานตอนนี้แม่ไม่ต้องทำอะไร
เอออยู่เฉยๆ
ก็ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรของนางไปก็ซื้อบ้านไปแบบตอนนี้ก็
แล้วก็ซื้อบ้านหลังใหม่ให้อยู่
เป็นคุณนายแล้ว
เป็นคุณนายแม่ละ
เป็นคุณน
เป็นแม่
คุณนายแม
ายคุณ
่เป็นคุณนายแม
เนอะ
นาย
่
เป็นเจ้าของสวนยางไป
คือเวลาคุยกันสองคน เวลามีโอกาสได้กลับบ้านเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เวลานั่งกันอยู่สองคนแม่ก็จะต้องย้อนอดีตชาติตลอดเวลา
อืม
ว่าเออแม่
ไม่เขา
เขา
ก็ไม่คิด
ภูมิใจแก
ภูมิใจนะเออ
แม่ก็ไม่คิดเลยที่แบบวันหนึ่งแม่จะมีวันนี้ ไม่คิดเลยว่าเราจะมีบ้านหลังนี้อะไร
คุณอยากจะฟังไหม คุณลองถามสามีคุณสิ ภรรยาคุณนี่เก่งไหม
เก่งครับ
เก่งมาก
ใช่
ถ้าสมมติอย่างพวกคุณอย่างคุณอาร์ตเห็นคุณเนยตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่แบบมาใหม่ๆฉันเห็นคุณเนยตั้งแต่อยู่บ้านเอสุภา ฉันบอกโอ้โหนี่มันเก่งครั้งหนึ่งในขณะที่พวกเรายังหวังเงินอีเวนต์เรายังหวังเงินนู่นเงินนี้ เนยคิดที่จะบอกเอาละเอาความดังของตัวเองเนี่ยมาเป็นแม่ค้า
คือเนยอ่ะ เหมือนเรียนมาทางนี้ด้วยบริหารธุรกิจแล้วเราก็อยากมีธุรกิจที่เราชอบจริงๆเราก็หาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามันมีแบบมี passion จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดมาเป็นพวกความสวยความงามเป็นเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปรากฏว่าไอ้เครื่องสำอางของเนยเนี่ยโชว์คุณเชื่อไหมฮะว่าดังไปทั่วประเทศเนยแบบว่าทุ่มเทกับมันไปเลย 100%
ทุ่มเทมากค่ะคือโชว์เนี่ยครบรอบ5ปีไปแต่ว่าเมื่อ2ปีที่แล้วกว่าจะได้ทำก็คือรวมๆแล้ว7ปีคือเนยเป็นคนที่พัฒนาสูตรอยู่ตลอดเวลาเนยไม่ได้ใช้เงินทำการตลาดเลยช่วงแรกอาจจะไม่มีแต่คนบอกต่อกันแล้วรีวิวทำให้เนยแบบ เขาลงให้กันเองอะแล้วลงกันเยอะมากแล้วก็แชร์กันแชร์คลิปอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนั้น
ขึ้น คือถ้าของมันดีจริงเขาก็บอกต่อ
เอาง่ายๆคุณจะเชื่อไหมดังกว่านางถ่ายละครอีก
ใช่ค่ะ
อืม
คนแชร์กันมากกว่าเล่นละครอีก
คนก็ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนก็เชื่อเราว่าเราแบบตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช้จริง อืมอืมอืม
ปีที่แล้วครบรอบ4ปีไปพอปีที่5ก็รู้สึกว่าแบบอยากจะตอบแทนคนด้วยการแบบออกอะไรที่มันมีคุณภาพใหม่ๆเนยก็เลยเพิ่มสูตรจากแป้งตัวเดิมมาเป็นสูตรแบบ brightening คนที่ใช้ก็จะรู้สึกว่าแบบหน้าผ่องและเบลอไม่
เบลอผิวคืออะไร
อ๋อผิวชั้นอย่าง
ต้องใช้แอปอะ
เบลอผิวคือ
คือเดี๋ยวนี้คนใช้แอปใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋ออ๋อใต้ตา
จริง
ให้มัน
อ๋อพวกรูขุม
อ๋
เบลอแต่อันเนี้ย
ขนให้มัน
อ
ใช้แล้วจะรู้สึกว่าเบลอผิวแล้วก็หน้ามันจะ bright
พวกคนที่รูขุมขนกว้างๆใหญ่ๆพออันนี้เข้าไป
กว้างๆใช
อายุเยอะๆลูก
ปุ๊บมั่นจะเนียน
เบลอ
ขนกว้าง
เออ
ใช
นี่แล้วที่สำคัญมัน่มีกี่เบอร์ยะ
เบลอ
3เบอร์ค่ะเบอร์1ก็จะของคนขาวเบอร์2ก็ผิวปานกลางขาวเหลืองเหมือนเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เบอร์3ก็ผิว2สี
อ่า
อันนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่า ขายดีมากตอนนี้
เพิ่มคุณภาพเข้าไปอีก
ซึ่ง
ใช่ค่ะเพิ่มคุณภาพแต่ขายราคาเดิมแล้วเวลาทาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันซึมเข้าไปสู่ผิวเลยให้ความรู้สึกแบบบางเบาแล้วก็เนียนนุ่มค่ะที่สำคัญคือคุมมันด้วยแล้วเวลาที่แบบเหงื่อออกหรืออะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบมันไม่เป็นคราบระหว่างวันเลยแล้วเนี่ยเนยแต่งหน้าตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ15นาทีแต่งเสร็จแล้วก็อยู่ยาวถึงตอนนี้เลยเล่นฟิตเนสออกกำลังกายอะไรคือหน้าก็ยังผ่อง
แล้วคุณผู้ชายคุณสามีก็ใช้ด้วยเหรอ
ใช้ด้วยแต่เนยลงให้เขาแบบบางๆเบาๆเพราะแป้งเรา
บางๆ
อ๋อ
มันบางเบาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็นิดนึงนะออกทีวี
เขาใช้เบอร์อะไรเบอร์อะไรผู้ชายเขาใช้เบอร์อะไรกัน
คือจริงๆผิวเขาน่าจะเบอร์1ได้แต่เนยให้ใช้เบอร์2ผู้ชายก็ไม่ควรจะหน้าแบบ
อ๋อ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  หน้าลอยหน้า
ลอยไปอะไรอย่าง
เพราะผิวก็ขาวอยู่
ลอย
เงี้ยค่ะ
แล้ว
แม่ก็เนี่ยใช้ให้นางตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะก็โอเค
เออ เออเขาก็
ก็ยังใสอยู่
ผ่อง
หน้าใส
ผู้ชายทุกวันนี้
อยู่
เลย
ต้องซับนะเพราะบางทีมันกันมองกันมันเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จริงกันแดดด้วยนี่
ใช่เนี่ยกันมันกันแดดไปเลยในตัว
ถูก
อืม
หลังๆก็มีตัวอื่นมาอีกน้องใหม่ของโชว์แอบอวดได้ไหม
เอออวด
ได้เอามา
ได้
สิอวด
เลย
เลย
สิ
มีตัวใหม่แล้วค่ะเต้เด เซรั่มเกาหลี
อ๋อเหรอ
ใช้แล้วก็จะรู้สึกแบบ
ลบเลือด
หน้ามันจะดีขึ้นนะคะอิ่มฟูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเซรั่มเลย
คนใช้จริง
เซรั่มค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าวันที่ on air เนี่ยคงยังไม่มีของ
เอา
กำลังจะมาก็เลยคิดว่าถ้าใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปติดตามใน LINE แอดก่อนก็ได้ค่ะ @show_cosmetic นะคะแล้วก็ของเราส่งฟรีทุกชิ้นเลย
อื
อื
ค่ะ
มเลิศเนาะ
มดีตรงนี้
วันนี้ได้เห็นความสำเร็จต้องยอมรับว่านางเป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทกับการทำอะไรสักอย่างนึงบอกว่า
จริง จริง
อืม
ทุ่มเทมาก
อืม
เนาะ
แล้วครอบครัวก็มีความ
ดีใจด้วยทั้งเรื่องการงาน
จริง
ครอบครัวเรื่อง
ไม่อยากจะเชื่อว่าเนยจะรวยขนาดนี้ อีกหน่อยจะต้องขอเงินไอ้เนยใช้แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณพี่ๆนี่แหละก็แบบ support ช่วยกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้แสดงความรักต่อกันหน่อยให้สามีหอมแก้ม
โอ้ย
ไหนหอมหน่อยหอมหน่อย
โอ้ นะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณเนยที่เปิดบ้านอีกหลังนึงให้เรานะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยทั้งสองท่าน
ขอบคุณนะคะ
นะฮะกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะบ่าย 2:15 ดูช่อง 3 กดเลข 33 กลับมาเจอกันอาทิตย์หน้าครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ท้องอืดเคี้ยว AirX AirX ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ